สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวจอคอมมอนิเตอร์จากทาง Lenovo ในรุ่น L24i-40 ซึ่งถือเป็นมอนิเตอร์นะครับ ตัวคุ้มค่าเลย ราคา 3,690 บาท เป็นหน้าจอที่ขนาดกำลังดี 24 นิ้ว Full HD IPS sRGB 99% Refresh Rate 100 Hz เหมาะเลยนะครับสำหรับการทำงานทั่วไป ความบันเทิง รวมไปถึงในการเล่นเกมพื้นฐาน โดยประกันเป็นแบบ 3 ปี Pick up and Repair รับจอที่เคลมมา ซ่อมแล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วเอาไปส่งกลับที่บ้าน ซึ่งถือว่าถ้าใครนะครับใช้งานโน้ตบุ๊ก Lenovo อยู่แล้วเอาไปต่อจอแยกได้เลย เป็นตัวนี้ หรือว่าถ้าใครนะครับประกอบ PC ต้องการจอคอมราคาคุ้มค่าสเปคดีๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบๆกันก่อนว่าตัวกล่องนี้มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวกล่องเองนะครับก็จะเป็นกระดาษลูกฟูกนะครับสีน้ำตาลที่เราคุ้นเคยกัน แน่นอนมันทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับหน้าเองนะครับก็จะเป็นชื่อนะครับ Lenovo Monitor ก็เรียกว่า Lenovo เนี่ยเขาทำสินค้า IT เยอะมาก ๆ เลย Monitor เองก็ถือว่ามีหลากหลายซีรีส์ ถ้าเป็นตัว Gaming ตัว Legion ก็มีขายนะ โอเคนะครับเขาก็บ่งบอกถึงตัวชื่อรุ่นแล้วก็ตัวสเปคเอาไว้นะครับ มีเรื่องของตัว Sizing 23.8 นิ้ว นี่คือขนาดจริง ๆ ของเขานะครับเขาเรียกเป็น Full HD นะครับ รองรับ 100 Hz แล้วก็ดีไซน์บาง 6.9 มิลเท่านั้นเอง บางมาก และเป็นมอนิเตอร์จอคอมที่มีลำโพงในตัวด้วย เป็นแบบ 3 วัตต์ 2 ตัว ส่วนอื่นๆนะครับก็รองรับในส่วนตัวมีฟีเจอร์ Eye Care นะครับ TUV Rheinland นะครับ เรื่องของการที่เราใช้งานได้อย่างสบายตา ลดจากสีฟ้า มี Low Blue Light Cut ส่งผลให้นะครับ มันเป็นหน้าจอคอม หน้าจอมอนิเตอร์ที่น่าซื้อ น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ชมกันว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้าง เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับอุปกรณ์ต่างๆ แน่นอนจอคอมนะครับอยู่แล้วขาตั้งนะครับ ขาจับนะครับ แล้วก็พวกสาย power cord รวมไปถึงตัวสายสัญญาณ HDMI และคู่มือเบื้องต้นนะครับ ที่เรียกว่าประกอบการใช้งานสำหรับบางคนที่แบบไม่ได้แบบประกอบหน้าจอบ่อยๆก็ดูได้นะ ผมว่าก็สำคัญนะเขาก็เตือนนู่นเตือนนี่ของเรานะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวหน้าจอตรงนี้เฮ้ยผมดูในรูปภาพตอนแรกอ่ะมันดูแบบก็สีเทาก็สวยดีนะครับเฮ้ยสีเทานี้แบบดูคลีนมากเลยครับผมไว้จัดโต๊ะคอมทำงานนี่ผมว่าใช่เลยนะดูดีงานละเอียดเรียบร้อยนะค่อยว่ากันแล้วกันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฐานนะครับ เป็นเรียกว่าแข็งแรงทนทานนะครับเป็นโลหะมั่นคงแน่นอนรวมไปถึงมีการทำช่องเอาไว้ทำให้บางทีที่เราวางของเนี่ยวาง มือถือเฮ้ยเราวางได้เลยแบบนี้นะครับเฮ้ยเจ๋งเจ๋งหรือว่าวางของอื่นก็ได้พวกปากกาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขานะครับที่ไว้ยึดระหว่างตัวจอแล้วก็ตัวฐานเดี๋ยวผมประกอบให้ดูด้วยเนาะต่อมาสาย HDMI นะครับก็เรียกว่ารองรับเป็นเวอร์ชัน 1.4 ก็พอแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็น power cord นะครับเป็นแบบ 3 ขา 2 เฟสด้วยนะครับมีสาย ground วางเถอะโอเคเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูดีกว่านะอย่างแรกเลยนะครับเราก็ทำการนะครับประกอบตัวขาแล้วก็ตัวฐานเข้าด้วยกันเรียกว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปแบบใช้ไขควงเลยนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมัน screwless อยู่แล้วนะครับเรียกว่ามันพร้อมแล้วที่ใช้มือเปล่าขันเข้าได้เลยหรือว่าถ้าใครจะใช้ปากแบนขันอีกทีนึงก็ทำได้ปากแบนหรือว่าเป็นสี่แฉกก็ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ยึดนะครับ กับตัวขาแล้วก็ตัวจอแล้วก็นะครับจะมีในส่วนของตัวน็อตนะครับอีก1ตัวด้วยกันขันเข้าไปหลักการแค่นี้เลยนะครับและนี่คือตัวมอนิเตอร์นะครับ Lenovo L24i-40 ขนาดกำลังพอดีเลยนะครับแล้วก็เวลาเราวางไปเนี่ยฐานก็มั่นคงแข็งแรงเป็นอย่างดีคราวนี้เรามาดูตัวดีไซน์โดยรวมกันดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นจอมอนิเตอร์นะครับจอคอมจากทาง Lenovo ที่ดีไซน์นะครับมินิมอลเอาไปใช้กับ PC ก็ได้ PC DIY PC แบรนด์ของทาง Lenovo เองหรือจะใช้กับตัว Notebook Lenovo ก็ดูเข้ากันลงตัวไปอย่างดีนะครับต่อด้วยฐานทางสาย HDMI แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมพามาดูตัวดีไซน์ภายนอกก่อนของตัวนี้นะดีไซน์นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วมันจะเป็นสีสันแบบโทนสว่างเทาๆสีด้านๆนะครับด้านหลังเองก็จะมีโลโก้ Lenovo เป็นแบบ brush สีเงินติดตั้งเอาไว้อยู่ 1 จุดด้วยกันวัสดุเป็นพลาสติกนะครับเกรดดีเลยโอเคเลยรวมไปถึงด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องระบายความร้อนเวลามอนิเตอร์เปิดนานๆมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีช่องแบบนี้ มีตัว VESA Mount นะครับเป็นแบบ100 มิลคูณ100 มิลนะครับไว้เมาส์กับตัว ขาจับจอก็ทำได้ดีเผื่อว่าถ้าใครคิดว่าใช้ขาจับจอแล้วสะดวกกว่านะด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น HDMI 1.4 แล้วก็พอร์ต VGA หรือว่า D-Sub นะครับถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องต่อ power cord ต่อสายไฟนั่นเองส่วนตัวอะแดปเตอร์เขา built in อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนตัวที่ยึดกับขาเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ตัวขาเองนะครับเป็นโลหะนะครับแข็งแรงสามารถปรับได้ชิวได้นะครับลง-5 องศานะครับแล้วก็ขึ้นอีก 22 องศาก็ไว้ adjust ให้มันถูก ergonomic ในการที่เรานั่งกับโต๊ะ มีนะครับในส่วนตัวเก็บสายไฟเป็นแบบสีเงินด้วยก็ดูเข้ากันเป็นอย่างดีเนาะนะครับคือโทนเนี่ยมันเป็นแบบสว่างสว่างไง ด้านหลังฝั่งทางขวานะครับก็จะเป็นการติดตั้งปุ่มนะครับจอยสติ๊กในการควบคุมเมนูต่างๆด้วยกันนะครับผ่านทางตัว OSD On Screen Display แล้วก็มีปุ่ม Quick นะครับฟังก์ชันด้วยในการเลือกซอสไปมากดปุ๊บก็จะเข้าสู่การเลือก HDMI หรือว่าเลือก VGA เลยทันที ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม power กดเปิดปิดหน้าจอได้ง่ายแล้วก็สะดวกเลยรวมไปถึงมีไฟแสดงสถานะการทำงานด้วยนะครับในการกดเรียกเมนูนะครับ OSD ก็ง่ายนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ เมนูก็จะเด้งขึ้นมา เราก็สามารถใช้จอยสติ๊กนะครับในการเลื่อนปรับโหมดต่างๆ ได้ หมวดต่างๆ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Basic พวก Brightness ต่างๆนะครับ Volume นะครับรวมถึงตัว Hertz ด้วย Overdrive เป็นต้น Color เลือกโปรไฟล์ได้นะครับ Port Setting ต่างๆ เรื่องของตัวซอสต่างๆ แล้วก็เมนู Setting หลักๆนะครับว่า อยากจะให้มันมีไฟ Indicator ติดหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเมนูจะ มีความโปร่งแสงหรือเปล่าแบบนี้นะ ก็สามารถเลือกได้ เรียกว่าในการใช้งานจริงๆ ง่ายมากๆเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นมอนิเตอร์ที่ขอบเนี่ยบางเฉียบเลย ดูสีขาวสีเทานี่สินะก็เป็นมอนิเตอร์ sizing นะครับ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆก็คือ 24 นิ้ว แต่ถ้าให้ว่าจริงๆในมุมทะแยงเนี่ยก็คือ 23.8 นิ้ว ratio เนี่ยก็เป็นแบบ 16:9 มาตรฐานนะครับก็เลยเป็น Full HD พื้นผิวแบบด้านแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Lenovo อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกันรวมไปถึงนะครับเขาเนี่ยก็จะบอกตัวฟีเจอร์ของตัวหน้าจอนี้ต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นขนาดความละเอียด refresh rate 100 Hz นะครับ มีความบาง ultra slim เรียกว่าจุดที่บางที่สุดเนี่ยจะบางแค่ 6.9 มิล ซึ่งถือว่าบางมากเลยนะเอาว่าดีไซน์ดูดีแล้วกันนะครับในส่วนนี้อื่นๆนะครับก็มีลำโพงในตัวแบบ Dual Speaker รองรับตัว AMD FreeSync ด้วยทำให้ภาพเนี่ยไม่ใช่แค่ลื่นไหล แต่ว่าไม่ฉีกขาดอีกด้วย รวมไปถึงรองรับในส่วนของตัวพวก iCare แล้วก็ TUV Rheinland นะครับสำหรับตัวฐานล่างนะครับก็ดีไซน์มาแบบอรรถประโยชน์ เราสามารถที่จะวางมือถือได้นะครับ แบบนี้เลยบางทีแบบดู YouTube ไปนะทำงานไป เฮ้ยก็ดีนะ เจ๋งดีเจ๋งดี หรือว่าช่องนี้เราจะไว้วางพวกปากกา หรือว่าอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ก็ใช้ได้ทำได้นะครับอยู่ที่ว่าจอนี้เราใช้งานที่บ้านหรือว่าที่ทำงานมันเหมาะทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมไปต่อกับตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเพื่อทดสอบใช้งานต่างๆได้กัน ตอนนี้ผมก็ต่อหน้าจอนะครับกับตัวโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาดูตัวสเปคเต็มก่อนดีกว่านะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับสเปคเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าจอความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับ In Plane Switching ซึ่งเป็นเกรดสูงเลย เขาเคลมมาว่าเป็น sRGB 99% ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ต่อมาจะมีเรื่องของตัว response time อยู่ที่ 4 millisec สูงสุดนะเนาะ มี refresh rate นะครับ 100 Hz อย่างที่บอกไปแล้ว โดยสามารถแสดงสีสันนะครับ สูงสุดถึง 16.7 ล้านสี ก็คือว่าเป็นจอแบบเกรดดี แล้วก็เกรดบนเลย ส่วนสเปคอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะภาพเอาไว้ให้ชมกัน ซึ่งในการเชื่อมต่อนะครับก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมใช้ HDMI นะครับต่อกับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ต่อตัวหน้าจอแบบนี้ หรือว่าถ้าใครนะครับต่อกับ PC ที่เป็นแบบพอร์ต VGA ก็รองรับการเชื่อมต่อเหมือนกัน ก็รองรับอยู่ 2 อย่างแล้วก็ 2 ซอสนี้นะครับ ซึ่งนะครับจากผมได้ลองทดสอบใช้งานดูตั้งแต่การใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ ดู YouTube ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นจอที่แสดงสีสันได้อย่างดีเลย เรียกว่าเอาไปทำงานแบบ Word Excel PowerPoint นะครับ เล่น Facebook นะครับ ดู Netflix สีดีแบบสีแจ่มเลยคือเราจ่าย 3,610 บาทนะครับ ได้ทั้งแบรนด์ Lenovo แล้วก็สีแบบนี้ คุณภาพแบบนี้ ส่วนความละเอียดเป็น Full HD ผมว่าก็กำลังดีนะ กับ sizing ของจอประมาณนี้ คือเรานั่งห่างสักหน่อยเนี่ย เราก็จะเพียงพอแล้วต่อการใช้งาน เมื่อเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ผมเองก็เดี๋ยวจะลองมาเปิดในส่วนของการดู YouTube แล้วกัน แล้วก็ลองลำโพงด้วย ลำโพงเนี่ยจะเป็นแบบ 3 วัตต์ 2 ตัวด้วยกัน ก็คือสเตอริโอนะครับ จะเห็นว่า เสียง ส่วนตัวผม ถือว่าดีนะ ดีกว่าจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปในช่วงราคาใกล้ๆกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวหนังใหม่นะครับ Godzilla X Kong นะครับ The New Empire เรียกว่าถ้าใครคาดหวังว่าจะเอาไปดูหนังด้วยทำงานเสร็จก็ดูหนัง ทำดีเลย และนะครับนอกจากนี้เฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบใช้งานพื้นฐานได้นะครับ ผมลองเอาไปทำงานแบบเฮ้ย Lightroom นะครับ process ไฟล์ RAW จากกล้องนะครับ ไปถ่ายหิงมาที่ มอเตอร์โชว์นะครับเฮ้ยผมดูจากสีและ ผมว่ามันโอเคนะ กับการที่เราใช้งานบางคนเป็นช่างภาพนะครับ หรือบางคนอาจจะถ่ายรูปเล่นก็ได้ แล้วต้องการจอที่มันแบบสีดีสีตรงนะครับ Color Gamut แบบ sRGB 99 หรือว่า 100 เนี่ย ตัวนี้ผมว่าได้นะ ผมลองแบบ process ไฟล์ดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก ไฮไลท์ต่างๆนะครับ ดึงพวกไฮไลท์ลงมา เพิ่ม shadow เข้าไป เพิ่มความสดใสของตัวสีสัน ผมว่าเป็นจอที่แบบ overall ในราคาแบบคุ้มค่ามากๆ จากทาง Lenovo หรือว่าถ้าใครจะเอาไปแบบ Extend ตัดต่อวิดีโอก็ได้ คือเราใช้ทั้งจอโน้ตบุ๊กเอง แล้วก็จอมอนิเตอร์แยกแบบนี้ก็ทำได้ หรือว่าถ้าใครไปต่อกับ PC เป็นจอแยกอย่างเดียวก็ทำได้นะครับ ราคาน่ารักมาก ๆ เลย และนะครับนอกจากนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูกันด้วยนะครับว่าจอเนี่ยมันลื่นไหลนะครับอยู่ที่ 100 เฮิร์ตซ์ได้กัน คือเป็นจอที่เรียกว่าเก่งรอบด้านจริง ๆ นะ โอเค เดี๋ยวลองดูตาถูนะครับ ทดสอบนะครับ ลองเอาไปเล่นเกม Dota 2 บอกเลยว่าเรื่องของความลื่นไหลนะครับ 100 Hz เนี่ยได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็สีสันนะครับ ก็คือดีเลยนะ สดใสนะครับความคมชัด Full HD นี่ก็คือกำลังพอดีเลยในการเล่นเกมนะครับสำหรับ Dota 2 ลำโพงในตัวด้วย ก็เรียกว่าถ้าใครทำงานเสร็จนะ ด้วยจอนี้อยากเล่นเกมต่อนะครับทำได้เลย ด้วยจอเดียวกับงบประมาณ 3,690 บาท ถูกและคุ้มมากๆเนี่ยจะต่อ Notebook X10 นี้ก็ได้ ต่อ PC ก็ได้ หรือว่าจอหนึ่งทำงานไป อีกจอหนึ่งเล่นเกมไปก็ทำได้ แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจอเลยนะครับสำหรับ Lenovo L24i-40 ที่ถือว่าน่าสนใจมากในการใช้งานรอบด้าน สรุปรีวิวสำหรับ Lenovo Monitor นะครับ ตัวนี้เป็น L24i-40 ก็ถือว่าเป็นจอคอม จอมอนิเตอร์ที่ดีมากเลย เน้นใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตเล่นเกมได้หมดเลย ค่าขอบเขตสีก็นี่ไง ทดสอบด้วยตัว Spyder X Elite นะครับ sRGB 100% เฮ้ย สีก็ดี ในราคา 3,690 บาท ก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครเนี่ยต้องการหามอนิเตอร์งบประมาณแบบสัก 3,000 กว่าบาทนะครับ ได้แบรนด์ดังชั้นนำแล้วก็ประกันมั่นใจ Lenovo L24i-40 ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าจุดเด่นเขาเยอะมาก ๆ เลย แล้วก็ยังอรรถประโยชน์นะครับ ในส่วนของตัวขาตั้งที่สามารถวางมือถือหรือว่าของอื่นได้กับประกันก็มั่นใจนะครับ 3 ปี Pick up and Repair รับจอที่เคลมมาซ่อมแล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วเอาไปส่งกลับที่บ้าน เหมาะเลยนะฮะสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงานที่ต้องการมอนิเตอร์ไว้ใช้กับ PC หรือไว้ใช้เพิ่มเติม Extend กับในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กก็ได้ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามร้านค้าชั้นนำตัวแทน Lenovo กันได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมีของอย่างไรบ้างกับตัวมอนิเตอร์ Lenovo ตัวนี้ก็บอกกันได้ ปิดท้ายนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เช่นเดิม ขอบคุณและสวัสดีครับ